คำพ้องนะคะคำพ้องก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน หรือออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ความหมายต่างกันนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันนะคะ 1 คือคำพ้องเสียง 2 คือคำพ้องรูป และ 3 คือคำพ้องทั้งรูปและเสียงนะคะ กิจกรรมถามตอบคะผู้หญิงเลือกข้อไหน
12ค่ะ
ผู้หญิงเลือกข้อ 12ค่ะผู้หญิงเลือก
12
ไม่รู้ ลุงกำนันได้รับของกำนันจากห้างสรรพสินค้าเป็นคำพ้องอะไรคะ ลุงกำนันได้รับของกำนันจาก
พ้องเสียงค่ะ
เสียงค่ะ
พ้องเสียงค่ะเสียงค่ะ
พ้อง เพราะว่าออกเสียงไหมคะ ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันใช่ไหมอ่ะผู้หญิงตอบพ้องเสียงขอไข่ค่ะ
ก็ไม่ได้
ถูกต้องค่ะพ้องเสียงค่ะ ค่ะ ไป
เฮ้ยเดี๋ยว UFO จะกินเราแล้ว นี่ UFO จะกินเราแล้ว
โอ้ผู้ชายเอา
3ข้อ 3
ค่ะ การรีดเสื้อผ้าเป็นงานบ้านที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ การรีดเสื้อผ้านะคะ เป็นการทำให้เสื้อผ้าเรียบนะคะน่าสวมใส่นะคะ เสื้อผ้าที่รีดเรียบเนี้ยนะคะ ก็จะส่งเสริมบุคลิกให้ผู้สวมใส่ดูดีนะคะพวกเราลองนึกภาพสิคะเพื่อนของเราสองคน คนหนึงใส่เสื้อผ้าที่เรียบ อีกคนหนึงใส่เสื้อผ้าที่ยับ คนไหนดูดีกว่ากันคะ ใช่เลยค่ะ คือเพื่อนของเราที่ใส่เสื้อผ้าเรียบก็จะดูดีกว่ากันใช่ไหมคะ พวกเราก็เหมือนกันนะคะ มีเสื้อผ้าสองชิ้น ชิ้นหนึ่งรีดเรียบร้อยแล้ว อีกชิ้นหนึ่งยับมาก พวกเราจะเลือกใส่ตัวไหนคะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูคิดว่าพวกเราทุกคนต้องเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่รีดเรียบร้อยนั่นเองนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการรีดผ้ากันค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกและมีความสำคัญมากก็คือเตารีดนั่นเองนะคะ มีทั้งเตารีดธรรมดานะคะ เตารีดแบบไอน้ำแล้วก็เตารีดแบบทับนะคะ ลักษณะของเตารีดแบบทับก็คือจะเป็นแผ่นใหญ่เลย เอาเสื้อผ้าวางแล้วทับลงไปได้เลย อันนี้จะใช้เวลาในการรีดน้อยนะคะ แต่พวกเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นตามากนักนะคะ เมื่อเรารีดผ้าเสร็จนะคะ เราก็เก็บเตารีดให้เรียบร้อยนะคะ ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยทำความสะอาดแผ่นโลหะนะคะ โดยการใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดขณะยังอุ่นนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาที่ใช้ในการรีดผ้านะคะก็คือโต๊ะรองรีดนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้คุณครูก็เชื่อว่าที่บ้านของนักเรียนมีใช้อย่างแน่นอนนะคะ เมื่อเราใช้เสร็จเราก็ปัดฝุ่นให้เรียบร้อยนะคะ เก็บเข้าที่นะคะ ถ้ามีปลอกข้อก็ถอดปลอกซักบ้างนะคะ เดือนละครั้งถึง2ครั้งค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนภัชยาทองศรีวันนี้จะมารีดผ้าค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือผ้าที่เราต้องรีดนะคะ แล้วก็จะรีดค่ะ ก็เอาไม้แขวนเสื้อนะคะมาใส่ไว้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะเสื้อ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ